สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาดูทีมงานส.จริตรัมย์ครับ กับการขุดลอกหน้าดิน ใส่ดัม รถขุดโกเปโก้ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ Mark ที เจอดินแห้งๆแข็งๆแล้วก็ขุดลอกบางๆครับ ค่อนข้างใช้เวลาเลยกว่าจะเต็มแต่ละ แต่ละคันออกไป นะครับ เปิดหัวที่คันแรกนะครับอีซูเดก้า ของทางด้านเสี่ยแม็ก นะครับเท่าแก่ทีมงานส.จริตรัมย์ แต่ว่าคนขับเป็นทางด้านของ ตูมตามครับ หนุ่มตูมตามสุดหล่อ ฝั่งโน้นก็ จอดรอคิวแล้วครับ วันนี้วิ่งงานกันอยู่สี่คัน นะครับสี่คัน พิกัดของหน้างานความมันวันนี้ก็อยู่ที่ บ้านพรวงครับ ตำบลลำดวน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ เจอดินแห้งเจอดินแข็ง ตักไม่เต็มปุ้งกี มีอาการโหลดด้วยครับ ท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนครับ แล้วก็เป็นการวิ่งงานปากบ่อ ที่เทก็สองร้อยเมตรครับ จากที่ขุดไปที่เท ระยะทางสองร้อยเมตร ไปแล้วครับ ปล่อยตัวออกไปแล้วคันแรก วันนี้อากาศร้อนมาก แล้วไม่มีลมโชยเลยครับ ไอร้อนจากแสงแดดล้วนๆ ที่แผดเผาอยู่ตอนนี้ คันต่อไปครับ ก็เป็นทางด้านของเจ้ายอดอัศวิน อีสุล็อกกี้ คนขับเสียมอสสุดหล่อ นะครับ ส่วนคนขับแมคโครนี่ผู้บ่าวตั้มครับ ลูกสอง โสดลูกสอง เสียมอสสั่งเบาะ นะครับเบาะเหล็ก มาใส่ด้วยนะนี่เดี๋ยวมาดูกัน เบาะเดิมครับ ยกขึ้นกระบะไปแล้ว นี่เปิดมาก็อยู่ประมาณนี้เลย เสียมอสบอกชอบแข็งๆครับ ชอบแข็งๆนี่นั่งกันแบบนี้เลยครับ โอ้โห เสียมอส ของเดิมก็จะประมาณด้านซ้ายแล้วครับ โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ซื้อมาเท่าไหร่นะเสียมอส
สามพัน
สามพัน สั่งมาจากไหนเนี่ย
พี่ไปเอาของพี่เอาโตพี่มา
อ๋อซื้อต่อเขาแถวนี้ ของใหม่หรือว่ามือสองเนี่ย
สอง
มือสองสามพัน
ใหม่ประมาณห้าพันกว่า
มันเจ็บตูดไหมเนี่ยนั่งขับเดีย
มันไม่เจ็บหรอก ชอบของแข็ง
<laughs> ชอบของแข็ง
เดี๋ยวซื้อผ้ามาใส่มันก็นุ่มแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ได้ซื้อ
เอาเบาะเอาอะไรมาใส่เนาะ
จะมีผ้าของมันเป็นคลุมแบบคลุมแล้วข้างล่างตรงที่นั่งมันจะเป็นน้ำ
อ่า
แต่มันก็ไม่เจ็บ
แสดงว่ามันจะมีครบชุดของมันอยู่
ครับ
แต่ว่าซื้อต่อเขามานี่ได้แค่เหล็ก
อันนี้แกซื้อมาก็ซื้อมาแค่นี้
อ๋อ
มันเขามาสั่งต่างหาก
อ่า
เป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นก็เอามาประกอบ
<laughs> ชอบของแข็งว่างั้นครับ แล้วสาวๆชอบหัวแข็งไหมสาวๆเนี่ย โอ้ ปวดหัวกับเสี่ยมอส
ลากขับเหมือนขับรถบัสเลย
เหมือนขับรถบัสมองมองดีไหม
มองช่อง ข้างล่างมองอะไร พอดีเลยแล้วข้างหน้าก็มองกระจกสองไม้
อ๋อ ก็คือ ทัศนวิสัยในการขับขี่นี่ สุดยอดเลยใช่ไหม
มองข้างหน้าข้างล่างนี้ก็มองสองมาเอา
อืม
ต่ำตอนนั้นถ้าอันนั้นถ้าเบาะเดิมมันต้อง มองกระจกสองมาตรงนั้นมันต้องก้มทำมอง
ต้องก้มใช่ไหม บอเดอร์
อันนี้ก้มหน่อยเดียว
ถ้าเบาะเดิมมันจะบังสติกเกอร์
ครับ
แต่ว่า เบาะแต่งของเสี่ยมอสนะครับ ไม่ต้องก้มเลยทีนี้ เหมือนขับรถทัวร์เลยว่ากัน <laughs> อ้าวปล่อยตัวแล้วครับ
มันจะอยู่สูง
<laughs> ไหนลองนั่งดูดิ โอ้โหเข่าแทบจะชนหน้าผาก <laughs> โอ้แบบนี้ <laughs> ไปแล้วครับ เหมือนกับนั่งติดพื้นเลย เสี่ยมอสบอก ถนัด แล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่นี่ดีเยี่ยม อ้าวจัดไปจัดไปเสี่ยมอส ไปแล้ว วิ่งสี่คันอีกสองคันครับเทเสร็จก็จอดร่มก่อน เสี่ยนิกนั้นอยู่ร่มต้นตาล ตุมตามก็อยู่ร่มไม้นะครับ มาแล้วเสี่ยนุ ดูจังหวะจะโคนแล้วก็ค่อยๆมาครับ เสี่ยนุสุดหล่อครับ นี่บินตรงจากพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามเลยครับ จากบ้านหัวดงนาค่ายครับ ให้การสนับสนุน อย่างเป็นทางการจากภรรยาสุดสวยของเขานะครับเจ๊เปีย ฉายาเสียนุเมียรวยครับ ตังทุกบาททุกสตางค์ครับ ที่หาได้ ก็จะต้องผ่านบัญชีเมียก่อน ตังแต่งรถ ก็จะต้องรอเจ๊เปียอนุมัติก่อน เจ๊เปียนี่ ง่ายๆครับ สามีอยากได้อะไรจัดให้หมดเลย อ้าวไปไหนนอนน เสียนิกไปไหนเอ่ยเสียนิก ไปแล้วครับ ไปแล้ว วิ่งออกไปแล้วไปไหนไม่รู้ เหลือสามคันละ ขวัญใจของ เอฟ ซี วัยจิ๋ว นะครับ สำหรับเสียนุ ตั้งแต่หัดพูด ยัน ฟันไม่เหลือสักซี่ในปากนี่ นะครับมีทุกรุ่นทุกวัย เอฟ ซี เสียนุทั้งนั้นเลยครับ ไปแล้วครับเสียนิก ไปนู่นแล้ว ปล่อยตัวแล้วครับ ไปแล้ว พอแล้วบ่
เขา
อ๋อพักเที่ยงบ่
แมน กินก๋วยเตี๋ยวปะ
กินเลย
ไปบ่นี่ไปใส่ต่อ
ไปท้ายรถตัดอ้อย
แต่รออยู่ไส
แถวนี้เลย
มีอยู่บ่
ไปแล้วครับ อ้าวพักเที่ยงพอดีครับทีมงาน เราก็จากลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ